ชีวิตต้องเลือกเป็นนะคะ ต้องคิดแล้วก็เลือกเป็นด้วยนะคะ ผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรรับเชิญของเรานะคะ ปัจจุบันท่านเป็นเภสัชกรหญิงนะคะ จบการศึกษานะคะ คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรรับเชิญพิเศษนะคะ ให้กับองค์กร วิชาชีพเภสัชกรรมที่อายุน้อยที่สุดเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมค่ะ เป็นใครคะพี่พงษ์เชิญท่านได้เลยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกด8รัวๆพบกับแพลตินัมนะครับเภสัชกรหญิงชลกร ครุฑสินครับ
น้องเต้ย
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เตยนะคะเภสัชกรหญิงชลกร ครุฑสินนะคะ upline ผู้เกิดโอกาสนะคะคุณศิริวิทย์ผู้สุขเลิศนะคะ อยู่ในสายงานของเพชรวิทย์เพชรอัชรีผู้สุขเลิศค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาในธีมชีวิตต้องคิดเป็นใช่ไหม สำหรับหัวข้อของเตยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เตยขออนุญาตแชร์สไลด์เลยละกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ก็ในธีมคิดและเลือกเป็น น่าสนใจมากนะคะสำหรับ Super OPP ในวันนี้นะคะ ก็ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคิดและเลือกเป็นเนี่ยเตยเชื่อว่าคนเราเนี่ยก่อนที่จะเลือกเราเลือกตามที่เราคิดถูกไหมแล้วก็การที่เราคิด การที่เราจะคิดเราคิดตามที่เรารู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้เยอะเรามีข้อมูลเยอะเราก็จะคิดได้แล้วเราก็จะเลือกได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเติมข้อมูลกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลือกได้ถูกต้อง อันนี้เป็นหัวข้อหลักในวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าไปเรื่อยๆนะด้วยเวลาอันน้อยนิดของเรานะคะ อันแรกเนี่ยเราคุยกันเรื่องโควิดว่าโควิดจบแล้ววิกฤตมันจบจริงหรือเปล่าโควิดมันทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือเราอยากเริ่มทำธุรกิจตอนนี้เราต้อง ปรับตัวยังไงนะคะ แล้วก็เราจะพูดถึงข้อมูลในการเลือกแล้วก็ solution ของเรานะคะ ก่อนหน้านี้ก็แนะนำตัวกันก่อนนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ชลกร ครุฑสินนะคะ ก็จบการศึกษาคณะเภสัชนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนาะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็จบมาปุ๊บก็ไปเป็นอาจารย์เลยนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรรับเชิญให้กับสมาคมของวิชาชีพนะคะ เหมือนที่ MC แนะนำตัวไปนะคะ ก็เตยเนี่ยเคยทำการประกวดเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางที่ชื่อว่า Artisty แล้วก็ เป็นชนะหนึ่งในผู้ชนะ Fashionista Squad Thailand รุ่นที่1นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทำธุรกิจด้วยนะคะ ก็เป็นนักธุรกิจอเมริกาแพลตินัมนะคะ จบไปแล้ว มาหัวข้อแรกนะคะ ก็ จบโควิดวิกฤตจบจริงหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าคำถามเนี้ยทุกคนตอบได้ถูกปะทุกคนจะตอบได้แบบทันทีเลยว่าไม่จริงค่ะน้องเตยโควิดเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะถูกไหม รูปนี้เตยชอบมากเลยเป็นรูปของงาน The Standard นะคะโควิดเนี่ยมันเป็นแค่ abnormal เป็น crisis เป็นวิกฤตแรกแค่นั้นเองนะคะซึ่งวิกฤตตามมาเนี่ยก็คือวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยวิกฤตเศรษฐกิจมันตามมาถูกไหมแต่อันที่ตามมาหลังสุดหลังวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น the new normal ก็คือเป็นความเขาเรียกว่าความปกติใหม่ใน long term ในอนาคตยาวๆเนี่ยนะคะ ทางการตลาดเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น new world order เลยนะคืออาจจะเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจหรือรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนอาจจะเปลี่ยนไปเลยในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แนวโน้มรู้เทรนด์ของผู้บริโภคก่อนนะคะการที่เราที่จะเลือกทำอะไรเนี่ยก็จะได้เปรียบถูกไหม ทีนี้ พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะข้อมูลต่อจากนี้เป็นข้อมูลที่เตยสรุปมาจากงานประชุมของ The Standard Economic Forum เป็นงานประชุมใหญ่ระดับประเทศนะคะที่รวมคนเก่งๆจากหลายๆองค์กรที่เกี่ยวกับการทำการตลาดแล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยเขามาประชุมกันเตยดึงข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงโควิดนะคะว่าเฮ้ยคนเรามันมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างในช่วงโควิดน่าสนใจไหม ฟังมาหูแฉะมากเลยนะคะก็จะสรุปให้ทุกคนฟังกันนะคะ โอเค อันแรกนะคะก็คือแนวโน้มของผู้บริโภคนะคะอันนี้เป็นข้อมูลของ Adapter Digital Group นะคะ เขาพบว่าผู้บริโภคเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกนอกบ้านน้อยลงอันนี้ชัดเจนนะคะคนจะใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านน้อยลงไปร้านอาหารน้อยลงไปเจอเพื่อนฝูงเนี่ยน้อยลงเพราะว่าคนกลัวที่จะติดโรคไงเรา social distancing กันเนาะแล้วก็คนก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นเนาะอยู่บ้านเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ อีกอันนึงคือด้วยความที่มันมีวิกฤตเศรษฐกิจตามมาถูกไหมคะคนก็จะลดการใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยลดลง ก็จะคิดมากขึ้นก่อนที่จะจ่ายนะคะแล้วก็เรื่องเงินที่จะจ่ายไปกับการท่องเที่ยวอาจจะน้อยลงนะคะแต่เขากลับพบว่าคนเนี่ยมีพฤติกรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้มันชัดเจนมากเลยเนาะเราใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคนกล้าลงทุนกับสุขภาพเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับสุขภาพก็น่าสนใจนะคะอันนี้เป็นพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปในช่วงโควิดนี้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ที่ คนที่ปรับตัวนะคะไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจาก Nielsen Thailand นะคะเขาพบว่าผู้บริโภคตอนนี้มีความคาดหวังกับคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าเพิ่มมากขึ้นหมายความว่าเมื่อก่อนเนี้ยคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันซื้อของที่ราคาถูกแต่ตอนนี้คนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยค่ะเขาจะคาดหวังกับคุณภาพของสินค้ามากขึ้นนะคะอันที่สองคือคนจะไม่ชอบอยู่กับที่ที่แบบมันปิดอะ จะชอบไปอยู่กับที่ที่เป็นที่ open พื้นที่เปิดนะคะพื้นที่เปิดพื้นที่โล่งๆไม่อยากไปอยู่ในที่ที่กระจุกกระจุกกันนะคะก็จะเป็นโอกาสของธุรกิจที่เขาทำในพื้นที่เปิดในพื้นที่โล่งนะคะ อันต่อมาคือคนเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตมากขึ้นนะคะแล้วก็คนก็มักจะเลือกสินค้าและบริการที่ลดการสัมผัสเพราะว่ากลัวติดโรคเนาะกลัวโควิดนะคะอันต่อมาคือคนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นแนวโน้มเดียวกับอันเมื่อกี้ของอะแดปเตอร์เลยเนาะแนวโน้มเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าปัญหาที่ตามมาเนี่ยเพราะว่าเรากลัวเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเนาะ คนก็จะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็ เป็นโอกาสทางธุรกิจของคนที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวด้วยความที่คนไม่ค่อยออกไปนอกบ้านเนี่ยค่ะแนวโน้มของคนที่จะเดินห้างเนี้ยน้อยลงถูกไหมเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชน บ้านใกล้เรือนเคียงคนรู้จักเนี่ยเป็นโอกาสในการทำธุรกิจที่ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคนจะกลัวเรื่อง fake news เพราะว่าตอนนี้คนทุกคนเข้าถึงข้อมูลการสื่อสารได้ง่ายมากนะคะข่าวมันไหลมาเร็วแล้วก็เยอะมากผู้บริโภคช่วงนี้เขากลัวเรื่อง fake news เพราะฉะนั้นเขาจะมีความสงสัยแล้วก็ตรวจสอบเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าและบริการใดที่สามารถ นั้นนะคะโอ้เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดแล้วก็ช่างสงสัยนะคะ ทีนี้ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราคลายล็อกดาวน์แล้วเราใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วหรือเปล่านะคะ เตยขอยกประโยคนี้มาเลยนะคะของคุณอรรถวุฒินะคะเป็นประธานกรรมการบริหารของ Adapter นะคะเขากล่าวไว้เลยว่า life feel far from normal <laughs> คือชีวิตเรายังห่างไกลกับคำว่าปกติอีกนานนะคะอย่างน้อยในช่วง6เดือนถึง1ปีนี้เพราะฉะนั้นปัญหาโควิดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่จบในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีแน่นอนจนกว่าเราจะมีวัคซีนถูกไหม ถามว่าเฮ้ยเราชีวิตเราห่างไกลจากคำว่าปกติขนาดไหนนะคะเรามาดูในแง่มุมของธุรกิจเนาะอันนี้ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลย ธุรกิจเทาๆที่อยู่คู่คนไทยมานาน <laughs> เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทำการตลาดเลยนะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีความ อยู่ในสายเลือดอะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบอลเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับมวยถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเสี่ยงโชคในบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลยไอ้ช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยหวยไม่ออกคนก็คิดว่าเฮ้ยพอถ้าหวยออกแล้วคนน่าจะซื้อหวยกันเยอะกลายเป็นว่าพอหวยออกปกติเนี่ย พบว่าคนน่ะมีแนวโน้มในการซื้อหวยลดลงเมื่อเทียบกับช่วงปกติ เพราะว่าคนระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้นไงคะบอกแล้วว่ามันมีผลกระทบไปทุกวงนะคะแม้กระทั่งวงของคนที่เล่นหวยก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเรายังห่างไกลกับคำว่าปกติเนี่ยอีกไกลนะคะ อันต่อมาอันนี้เป็นข้อมูลของบริษัทเซ็นทรัลค่ะ เขาพบว่าการเดินห้างของคนเนี่ยมีแนวโน้มลดลงแม้ว่าจะคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะไอ้วงกลมๆสีฟ้าเนี่ยเป็นช่วงก่อนที่มีการระบาดของโควิดนะคะคนก็ เดินห้างเป็นปกตินะ 90-100% ต่อปกติของเขาพอช่วงที่เขาปิดเมืองห้างปิดการคนที่เดินห้างก็น้อยลงเนาะลดลงเป็นแค่ 20-30% เท่านั้นนะคะพอช่วงคลายล็อกดาวน์ทุกวันนี้กลายเป็นว่าคนกลับไปเดินห้างจริงๆอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วแค่ 50% จากเดิมเองนะ เราจะเห็นว่า ในแง่ของผู้ผลิตอ่ะเขากลับมาเปิดรายการผลิตเนี่ยประมาณ 90% เหมือนเดิมแล้วแต่ผู้บริโภคอ่ะเขายังไม่กลับมาบริโภคแบบปกติ นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาบริโภคแบบปกติอ่ะช้าด้วยถ้าเราจะทำธุรกิจที่เปิดหน้าร้านเปิดตามห้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องคิดดีๆแล้วนะเพราะว่าถึงแม้คลายล็อกดาวน์แล้วผู้บริโภคก็ยังไม่กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ทีนี้ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแล้วในฐานะของคนที่ทำธุรกิจหรือว่าตัวเราเองอยากเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงบ้างนะคะโดยมี แนวโน้มตัวอย่างของธุรกิจที่เขาปรับตัวในช่วงโควิดเนี้ยเป็น new normal นะคะเช่นสายการบินเขาก็มีการปรับตัวโดยการที่เว้นระยะห่างบนเครื่องมากขึ้นมีมาตรการในการลดการสัมผัสมากขึ้นนะคะร้านอาหารเองยังต้องมีที่กั้น create มากเลยนะในแต่ละประเทศที่ทำที่กั้นทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า รถยนต์นะบริษัทรถยนต์เองก็พยายามเสนอเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับอากาศภายในรถด้วยการที่มีความสะอาดของอากาศด้วยการใช้เครื่องกรองคุณไหมคะ รถยนต์ก็พยายามเอาจุดนี้มาเป็นจุดขายเพราะว่ารถยนต์เป็นระบบปิดเนาะหรือว่า บริษัทที่ขายรถเองนะคะคนไม่ออกนอกบ้านใช่ไหมจะไปดูรถที่โชว์รูมก็น้อยลงเพราะฉะนั้นเขา ทำเป็น touchless service ค่ะคือเขาส่งรถไปให้ดูที่บ้านเลย นะคะก็ ธุรกิจหลายๆธุรกิจก็ต้องพยายามปรับตัวในช่วง new normal นะคะในช่วงของโควิดนี้ไม่งั้นก็อยู่ไม่รอดนะคะ อันต่อมาเราบอกว่าเฮ้ยคนออกนอกบ้านน้อยลงคนอยู่ในบ้านมากขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตมันน่าจะบูมเพราะคนใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นคำตอบคือออนไลน์เนี่ยบูมขึ้นจริงคือเติบโตขึ้นสูงจริงแต่ในอุตสาหกรรมโตไม่เท่ากันนะคะมีทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะขอพูดแค่เฉพาะขาขึ้นนะคะกราฟสีเขียวนี้เป็นขาขึ้นนะคะถามว่า ธุรกิจออนไลน์ประเภทไหนที่เป็นขาขึ้นนะคะ1 online shopping โอ้อยู่บ้านนะคะ F กันกระจายว่างไงคะก็ ช้อปปิ้งออนไลน์กันธุรกิจประเภท Marketplace ค่ะซึ่งอันนี้น่าสนใจมากนะคะก็คือการทำการตลาดออนไลน์นะคะโตขึ้นอย่างชัดเจนนะคะconsumer electronic นะคะพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนนะคะของอุปโภคบริโภคหรือผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยโตขึ้นอย่างชัดเจนนะคะหม้อทอดและน้ำมันนะโตขึ้นมากนะคะแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเกมหรือว่า food delivery ต่างๆนะคะโตขึ้นอย่างชัดเจนนะคะในช่วงโควิดนี้เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันแย่ ธุรกิจมันแย่แต่มันก็มีมุมนึงของธุรกิจที่เขาโตนะคะอยู่ที่ว่าเราได้เอาตัวเองไปอยู่ในมุมของธุรกิจที่เขาโตหรือเปล่านะคะ โอเค ทีนี้อันนี้เป็นข้อมูลของ Nielsen Thailand นะคะว่าเฮ้ยจากข้อมูลของผู้บริโภคที่พูดมาทั้งหมดตอนข้างหน้าเนี้ย คนที่จะผลิตสินค้าขึ้นมามีควรทำกลยุทธ์ใดๆยังไงบ้างนะคะช่วงโควิดทุกคนเชื่อไหมว่าคนไม่ได้กลัวของแพงนะแต่คนกลัวของที่ไม่มีคุณภาพนะคะที่พูดอย่างนี้ได้ยังไงที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามีข้อมูลค่ะช่วงโควิดเราพบว่าไข่อะค่ะไข่ไก่เป็นของบริโภคนอกเป็นสินค้าจำเป็นนะคะมันไม่น่าจะไปกระทบยอดกับไข่ไก่มากนะคะไข่ไก่ธรรมดายอดขายเนี่ยเป็นไปตามปกตินะคะแต่พบว่าไข่ไก่ที่เป็นไข่พรีเมียมเช่นไข่ออร์แกนิกกลับมียอดขายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไข่ธรรมดานะคะหรือว่า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในบ้านที่เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มพรีเมียมนะคะที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีมาพร้อมกับความพรีเมียมความเป็นออร์แกนิกความเป็นอะไรอย่างเงี้ยกลับขายดีกว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรุ่นธรรมดานะคะหรือแม้กระทั่งกระดาษเช็ดชู่ที่เป็นกระดาษชำระใช้แล้วทิ้งอ่ะเราพบว่ากระดาษเช็ดชู่ยี่ห้อที่แพงที่สุดกลับขายดีสุด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คือลูกค้าเขาไม่ได้กลัวของแพงนะคะเขากลัวของไม่มีคุณภาพเนาะแล้วก็ลูกค้า กล้าที่จะจ่ายเงินเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของตัวเองเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนนะเรื่องนี้นะคะ อันต่อมานะคะเรื่อง การสำรวจแนวโน้มของผู้บริโภคนะคะเราพบว่าคนที่อายุน้อยนะคะเป็นกลุ่มคนที่มองหาสินค้าคุณภาพค่ะคือเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนถ้าสินค้านี้มีคุณภาพดีกว่า คนที่อายุน้อยมองหาคุณภาพส่วนคนที่กลุ่มที่อายุมากกว่านะคะเขาจะมองเรื่องราคา เพราะว่าเขากลัวเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจตามมาถูกไหมเขาก็จะมองตัดเรื่องสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะใช้สินค้าที่คุ้มค่าแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนสินค้าถ้าเกิดว่ามันราคาถูกกว่าและคุ้มค่ากว่าเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าที่มันมีคุณภาพแล้วก็ราคาคุ้มค่าก็น่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดถูกต้องไหมคะ โอเคหลังจากที่ฟังอัปเดตเทรนด์นะคะมาแล้วของ สรุปมาจาก The Standard Economic Forum เนี่ยนะคะ เตยอยากถามทุกคนในที่นี้ อยากถามทุกคนในที่นี้นะคะที่เราอยู่กันเกือบ70คนเนี่ยว่าถ้าวันนี้เราจะเลือกทำอะไรเพิ่มเราเลือกจากอะไร นะคะโดยเดี๋ยวเตยจะเปิดเป็นโพลนะคะว่าถ้าต้องการจะเลือกทำธุรกิจเนี่ยลักษณะของธุรกิจแบบไหนที่เราอยากได้คำตอบไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดเตยอยากรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากทำอะไรเพิ่มอยากทำธุรกิจฉันอยาก ได้ลักษณะแบบไหนธุรกิจแบบไหนนะคะอันที่หนึ่งขายสินค้าจำเป็นตลาดลูกค้ากว้างนะคะสองลงทุนต่ำความเสี่ยงต่ำเพราะช่วงเวลานี้คงไม่กล้าไปเสี่ยงอ่ะ <laughs> บอกตรงนะคะธุรกิจที่ขยายสาขาง่ายธุรกิจที่ทันสมัยทำออนไลน์ได้หรือธุรกิจที่มีหุ้นส่วนช่วยลงทุนและมีคนช่วยสอน เลือกได้เลยนะคะ เลือกได้เลยไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทาง Facebook นะคะก็เล่นโดยการส่งแชทมาได้นะคะเราจะมีทีมงานคอยดูอยู่นะคะ เลือกแล้วนะคะเลือกทุกข้อเลยไม่มีช้อยเลือกทุกข้อนะคะมีคนแอบกระซิบหลังไมค์มาว่ามันหายไปหรือเปล่าช้อยถูกทุกข้อ
ใช่ค่ะน้องเตยตอนนี้คนพยายามจะหาคำตอบแต่ว่ามันหาไม่เจอข้อหนึ่งคือเลือกทุกข้อ
<laughs> เลือกทุกข้อไม่มีนะคะ
นี่ก็กดหาไม่เจอเอ๊ะอยู่ตรงไหน
กดได้ข้อเดียวนะคะ <laughs> ไม่มีถูกไม่ผิดนะอยากได้แบบไหนเลือกเลยนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนในที่นี้นะคะคิดอย่างไรกันนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสัก5วินาทีเตยจะปิดโพลนะ <laughs> กดเลือกได้เลยนะคะมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ โอเค สักประมาณตอบกันประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ตอบแล้วครับ
โหน่าสนใจมากนะคะ โอเค อ่ะ เตยขออนุญาตปิดโพลนะคะ โพสคะไหนขอดูหน่อยค่ะ โอ้โห
ได้เลยครับ
ทุกคน โพลไหมคะ นี่หลายๆคนนะคะสนใจเรื่องว่าธุรกิจทันสมัยทำออนไลน์ได้ถูกไหมแล้วก็มีหุ้นส่วนเพราะว่าเราไม่อยากลงทุน <laughs> นะคะไม่พร้อมล้มนะคะมีหุ้นส่วนมีคนช่วยสอนเท่าๆกันเลยน่าสนใจมากนะคะผลที่ออกมา ดีนะคะโอเค อ่ะต่อไปนะคะงั้นเราไปดูกันต่อไปเลยนะคะ ครับปัญหาคืออย่างนี้เวลาที่เราเลือกงานเนี่ยงานที่ดีไม่ได้วัดว่าทำอะไรค่ะแต่งานที่ดีวัดว่าตอนที่เกิดวิกฤตแล้วมันเหลืออะไรต่างหากอันนี้คืองานที่ดี นะคะ คำพูดนี้เป็นของคำพูดของพี่ระธีนะคะ <laughs> เป็นนักธุรกิจระดับมงกุฎทูตนะคะก็ มาดูว่าช่วงวิกฤตเนี่ยธุรกิจอะไรยังสตรองนะคะหุ้นก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะแต่หุ้นที่สตรองท่ามกลางวิกฤตจริงๆเนี่ยคือธุรกิจกลุ่มอาหารและอุปโภคบริโภคนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตยังไงคนยังต้องกินต้องใช้ของถูกไหมยังต้องแปรงฟันยังต้องอาบน้ำอ่ะคือของอุปโภคบริโภคอ่ะยังไงก็ยังต้องใช้เพราะฉะนั้นยังเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งและสตรองในช่วงวิกฤตนะคะอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะ CP อย่าง 7-Eleven อย่างเงี้ย ยอดขายของเขาเนี่ยแทบจะ ไม่ drop และ drop น้อยมากนะคะที่สำคัญคือเขามีการขยายสาขาได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วมากในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเห็นไหมขยายเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นสาขาเลยเพราะฉะนั้น Key Success หนึ่งของการทำธุรกิจคือถ้าขยายสาขาได้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง Key Success เลยนะคะแต่เผอิญว่าเราไม่มีเงินลงทุนขนาดนั้นไงก็อยากไปจอยกับเซเว่นนะแต่ตอนนี้ไม่มีเงินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัตินะคะ ทีนี้ อยากจะเล่าข้อมูลเกี่ยวกับ solution ของเรานะคะ ว่าการที่เราก่อนที่เราจะเลือกเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งเรารู้แนวโน้มผู้บริโภคมาเมื่อกี้แล้วเราผลิตสินค้าเลยดีไหมเรารู้แนวโน้มแล้วใช่ไหมมีความรู้เราตามเทรนด์ผู้บริโภคทันเนี่ยเราต้องมีการควบคุมคุณภาพที่ดีแต่ที่สำคัญต้องมีเงินทุนมากพอนะคะ ซึ่งเตยเนี่ยจะตายข้อสุดท้ายหนูมีเงินทุนไม่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นเอ๊ะมีหนทางไหนได้อีก ธุรกิจหนึ่งที่รุ่งเรืองมากในยุคนี้ก็คือ online marketplace คุณแม่สไลด์เมื่อกี้ที่เตยอัปเดตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ถามว่า online marketplace เนี่ยเขาคืออะไร online marketplace เขาคือคนทำการตลาดตรงกลางค่ะ Lazada Shopee Line Man Grab เนี่ยคือคนที่เอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้าแล้วเก็บค่าการตลาดตรงกลางถูกไหม เป็นคนที่ทำให้ผู้ขายก็คือคนผลิตมาเจอกับลูกค้าแล้วเก็บค่าการตลาดตรงกลาง อันนี้เรียกว่าการทำการตลาดนะคะ เป็น Marketplace ตรงกลางแล้วทำออนไลน์เนาะ ทีนี้สิ่งที่เตยทำทุกวันนี้เตยก็ทำตัวเป็น online marketplace เหมือนกันนะคะ ในระบบที่ชื่อว่า Family Life เราเป็นคนทำการตลาดตรงกลางนะคะ ให้กับสินค้าที่เป็น Health Product นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยได้มาเจอกับสินค้าเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ก็คือตัวเรานะคะ เป็น Business Partnership เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับบริษัท Nutrilite นะคะ เป็นบริษัทวิตามินอาหารเสริมอันดับหนึ่งนะคะ เราทำการตลาดเราทำอะไร เราขายความรู้เราขาย story ทำการตลาดออนไลน์ แต่ว่าเราจะเป็น partner กับใคร เราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครใช่ไหมคะ partner ของเรานะคะ ก็คือเป็น Nutrilite เนี่ยเป็นบริษัทลูกนะคะ อยู่ในบริษัทแม่ที่ชื่อว่า Amway Corporation บริษัท Amway เนี่ยเป็นบริษัทที่เกิดมา 60 ปีแล้วมีบริษัทลูกเยอะแยะมากมายนะคะ ผลิตสินค้าอะไรบ้าง ผลิตสินค้าพวกอุปโภคบริโภคนะคะ ยอดขาย Amway ในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 20,000 ล้าน 20,000 ล้าน แล้วก็ช่วงไตรมาสโควิดที่ผ่านมาปีนี้พบว่ายอดขายไม่ตกลงเลยนะคะ เผลอๆเพิ่มขึ้นอีกเทียบกับปีที่แล้วที่ไม่มีโควิด เหตุผลอะไร เหตุผลเพราะว่า Amway เป็นของอุปโภคบริโภคค่ะ <laughs> นะคะ ยอดขายเราคือเอาง่ายๆคือเราไม่ต่างกับเซเว่นอะแต่สินค้าที่เราขายเป็นสินค้าแบรนด์พรีเมียมแค่นั้นเองนะคะ ถามว่า 20,000 ล้านใหญ่ขนาดไหน ใหญ่กว่าบำรุงราษฎร์ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจาก SET Thailand นะคะ ใหญ่กว่าบำรุงราษฎร์เนาะ ใหญ่เป็นอันดับ2เลยในธุรกิจอุตสาหกรรม ใช่ เราโตสวนกระแสมากนะคะ ถามว่าเราทำ marketing ให้กับสินค้าอะไรบ้าง สินค้า 1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ เพราะช่วงนี้คนต้องการสุขภาพนะคะ ก็จะมีแบรนด์ Nutrilite ที่มี organic farm เป็นของตัวเองเป็นแบรนด์เดียวเลย ตอนนี้ที่มี organic farm เป็นของตัวเองนะคะ สามารถดูข้อมูลได้เลยนะคะ มี Artistry ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ ที่เป็นแบรนด์พรีเมียม top 5 ของโลก โอ้โห ได้ทำการตลาดให้กับแบรนด์พรีเมียม top 5 ของโลกเลยทีเดียวนะคะ มีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะ ที่เป็นกลุ่มพรีเมียมได้รับเหรียญรางวัลจาก UN Environment เป็นแบรนด์เดียวในกลุ่มอุปโภคบริโภคนะคะว่าเป็น ของอุปโภคบริโภคพวกนี้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะจาก UN โอ้แปลว่าเราทำความสะอาดบ้านแล้วเรารักโลกไปด้วยนะคะจำได้ไหมเมื่อกี้ว่าผู้บริโภคพร้อมจ่ายให้กับของพรีเมียมที่ปลอดภัยกับเขามากกว่านะคะ อันต่อมานะคะมีกรองน้ำกรองอากาศอย่างเงี้ยเป็นของจำเป็นนะคะแล้วก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วย เนาะแล้วก็ที่สำคัญที่เตยว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าเนี้ยเราบอกว่าเราอยากทำออนไลน์ถูกปะ สินค้าเราโอเคแล้วรู้ว่าทำการตลาดพวกนี้โอเคแต่ที่สำคัญคือเราสามารถทำเป็น online business แบบ 100% ได้ค่ะหนึ่งเราสมัครออนไลน์ได้ไม่ต้องไปช็อปแล้วจ้าสมัครออนไลน์ได้ผ่าน Easy Sign Up นะคะเราสามารถซื้อของผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะสมัครเสร็จช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะช้อปปิ้งผ่านออนไลน์มีแอปพลิเคชันรองรับด้วยเช่นเฮ้ยเธอเราอยากได้ลิปสติกสีนี้แต่ว่าเราไม่อยากไปลองลิปสติกหน้าเคาน์เตอร์ไม่รู้จะไปปนกับใครไหมเรามีแอปพลิเคชันนะคะเป็น AR นะคะประมวลผลนะคะได้ทำให้เราสามารถลองเครื่องสำอางได้เลย ถ้าทำเองเนี่ยหลายแสนนะคะแต่ว่า แอมเวย์ทำไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ แอมเวย์ดูแลเรื่องการจัดส่งให้ค่ะเราไม่เหมือนขายของออนไลน์นะขายของออนไลน์ฉันต้องไปแพ็คของเองไปต่อแถวที่ไปรษณีย์เองนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องเราทำการตลาดอย่างเดียวสวยๆนะคะแล้วก็ แอมเวย์ทำหน้าที่จัดส่งให้ไปดีลกับบริษัทจัดส่งให้เรามีหน้าที่เช็คสถานะอย่างเดียวนะคะแล้วก็ มีระบบเรียนรู้ออนไลน์ 100% นะคะ Amway Studio นะคะ Studio ABO เรียนรู้ออนไลน์ได้ 100% แล้วเราสามารถทำการตลาดออนไลน์ได้ 100% มือถือเครื่องเดียวทำการตลาดได้เลยถามว่าเฮ้ยเขาทำให้หมดให้เราหมดทุกอย่างเนี้ยหน้าที่เราทำอะไรหน้าที่เราทำ marketing ทำ marketing คือทำอะไรขายเรื่องราวไงคะ lifestyle sharing เนี่ยอย่าง Playbook เนี่ยออกกำลังกายรักสุขภาพlifestyle sharing นะคะ Product sharing ใช้สินค้าสินค้าดีก็แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ Product Consultant เป็นที่ปรึกษาเรื่องสินค้าให้กับเพื่อนๆแค่นี้เองทำ marketing นะคะลงทุนน้อยมากนะคะเพราะว่าเรามี partner ที่ลงทุนให้เราแล้วทำระบบทุกอย่างให้เราแล้วเราทำ marketing อย่างเดียวดีไหมโหในช่วงโควิดอย่างนี้หนูว่ารู้สึกว่ามัน work มากเลยนะคะ ก็ นอกจากนี้นะคะเรามีทีม support ทีมของเราชื่อทีม Family นะคะก็ทีมของเราก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะคะสอนทั้งเรื่องความรู้เรื่องสุขภาพความรู้เรื่องสินค้าความรู้เรื่องธุรกิจมีระบบ training นะคะเป็นระบบของทีมนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เรายังมีอาจารย์นะคะเป็นโค้ชที่ สอนวิธีการทำธุรกิจของเราแล้วก็วิธีแนวคิดเรื่องชีวิตต่างๆนะคะก็คือเป็นFCA นะคะก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมงกุฎทูต2ผู้สถาปนาคือลำดับสูงสุดของประเทศนะคะคนแรกของประเทศไทย เรามีสิทธิ์ที่จะเรียนกับท่านได้โดยตรงเลยนะคะในงานที่ชื่อว่างานกระชับมิตรโห เรารู้สึกว่าแค่ลงทุนมาเป็นหุ้นส่วนเราได้ทั้งระบบแล้วก็ได้คนสอนด้วยเลยเนี่ยรู้สึกว่า คุ้มเนาะ <laughs> คุ้มค่ามากเลยนะคะ อ่ะกลับมาคำถามเดิมที่เราถามกัน หากวันนี้จะต้องเลือกทำธุรกิจ ในช่วงสถานการณ์อย่างเงี้ยเราคำนึงถึงอะไรบ้างเราอยากได้ธุรกิจที่ทนต่อภาวะเศรษฐกิจจริงไหมเราอยากได้ธุรกิจที่ขายสินค้าจำเป็นมีคุณภาพนะคะตลาดลูกค้ากว้างก็ของอุปโภคบริโภคนะคะของกินของใช้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเงี้ยแล้วก็เราอยากได้สินค้าที่ธุรกิจที่สามารถตามเทรนด์ได้ทำออนไลน์ได้เล่าไปแล้วว่าทำออนไลน์ได้ 100% เราอยากได้ธุรกิจที่ลงทุนต่ำค่ะขยายกิจการได้ง่าย มีหุ้นส่วนมีที่ปรึกษามีทีมและระบบรองรับอ่ะที่ฟังมาทั้งหมดนี้ <laughs> อยากได้ทุกข้อใช่ไหมคะ อยากได้ทุกข้อเนาะ นะคะก็อยากให้ทุกคน หลังจากที่เราได้ข้อมูลวันนี้อยากให้เก็บเอาข้อมูลวันนี้ไปคิดและพิจารณาต่อนะก่อนที่จะเลือกทำธุรกิจใดๆนะคะเพราะว่าเตยคงไม่สามารถเล่าธุรกิจระดับ 20,000 ล้านให้ทุกคนฟังได้ภายใน 30 นาทีเลยว่า บวกกับการอัปเดตเทรนด์ต่างๆด้วยว่าธุรกิจเรามันเกาะเทรนด์ขนาดไหนนะคะแล้วมีช่องทางในการเติบโตในอนาคตขนาดไหนเนาะสุดท้ายนะคะ ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเพราะบังเอิญแต่ชีวิตดีขึ้นเพราะเลือกเป็นอันนี้นี่เตยเองนะคะ <laughs> นี่เตยเองนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หลังจากที่เราได้รับข้อมูลไปแล้วก็อยากให้ทุกคน ศึกษาต่อเนาะอย่างที่หนูบอกอยากเอาข้อมูลนี้ให้ไปคิดวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็มาศึกษาต่อโดยถามจากคนที่ทวนท่านมานะคะสำหรับวันนี้เตยก็ขอคืนเวลาให้กับ MC เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ